สวัสดีเจ้ากุคน วันนี้ปูจะพาสำรวจป่าเห็ดเจ้า พาสำรวจป่าเห็ดครั้งแรกของปีนี้เจ้า พาชมดอกไม้ก่อนเจ้า เดี๋ยวค่อยไปสำรวจป่ากัน งามขนาดเจ้า ขาวเต็มไปหมดเลยดูกะ ยาวไปถึงนู่นเลยเจ้า งามขนาดเลยดู เต็มไปหมดเลยเจ้า นี่ เฮามาลุ้นกันเนาะเจ้าเนาะว่าเฮาจะปะเห็ดก่อวันนี้ มาดูกันว่าเห็ดมันออกหรือยัง นี่ดูผึ้งเจ้าดูผึ้ง นี่ งามขนาดเจ้า ไปเจ้าไปสำรวจป่าเห็ดกัน มาปะ เห็ดหน้าม้อยเจ้า โห ดอกแรกของปีเลยเจ้า ชนิดแรกของปีโดยที่ปะ เห็ดหน้าม้อย ดู อันนี้ทากแทะและเจ้าดู ทากนักขนาดเลยดูกะ ดูตัดนี่เจ้า ปาด สองตัวเลย โอ้ นี่ เห็ดหน้าม้อยออกแล้วเจ้า นี่ใจก็โอ้ใจเจ้า ดูกะ นี่ ปะเห็ดดอกนี่เจ้า โหใหญ่ขนาดเลย ดูกะ ว้าว มาปะเห็ดผึ้งสีทองเจ้ากุคน นี่ เห็ดผึ้งสีทอง ดอกแรกของปีนี้เลยเจ้า โอ้โห มีเปื้อน อู้ ขายาวขนาดเจ้าดูกะ นี่ โดนแทะแล้วเจ้า เห็ดผึ้งสีทอง ดอกแรกของปีนี้เลย ป้านี่แหมดอกเจ้า แต่เอาบ่ได้แล้ว ดูกะ บ่ฮู้ไผเตะ สงสัยกวางก่ะ <laughs> เห็ดผึ้งสีทองเหมือนกันเจ้า แกะเจ้า หลายตั๋วเลย ตัดนั้นก็มีเจ้า มีลูกน้อยตวย ตั๋วน้อยๆ นะ แกะเขาเลี้ยงเจ้า ปะเห็ดผึ้งสีทองแหมแล้วเจ้า แต่มันเฒ่าแล้ว โอ้โห โดนแทะตวยเจ้า <laughs> ปะกำดอก กำดอก มันก่ำลังเริ่มออกนะเจ้าเนาะ โกนเลอริงเจ้า ปะจี่มันเจ้า นี่ เห็ดผึ้งสีทองเหมือนกั๋นเจ้า อ๋อ นี่ เห็ดผึ้งสีทองออกแล้ว ปู่มาปะอันเนี้ยเจ้า มันผักกูดหรือว่าเฟิร์นเจ้า เนี่ย แต่มันบ่มีขนนะ ใจ้ผักกูดก่อเจ้า แต่มันขึ้นสูงแล้วเจ้า มันก็เกลี้ยงเนาะ นี่ เต็มเลยเจ้า ดูกะ เนี่ย ปูก็บ่เกยเก็บนะเจ้า <laughs> บ่ฮู้ว่าเฟิร์นหรือว่าผักกูด แต่ดูเหมือนผักกูดขนาดเลยเจ้า ถ้าเฟิร์นมันจะมีขนนักมันก่อเจ้า เนี่ย มันขึ้นสูงแล้วเจ้า เออ เสียดายเนาะ มันก็เกลี้ยงนะเจ้าเนาะ เต็มเลยเจ้า นี่ ใผฮู้บอกปูจิมเน่อเจ้า บอกปูตวย ว่ามันผักกูดก่อเจ้า เนี่ย ฟ้าฮ้องแล้วเจ้า ปิ๊กบ้านแล้วเจ้า พามาเก็บสตรอเบอรี่ต่อเจ้า สตรอเบอรี่สุกแล้วเจ้า นี่ เอา <laughs> เห็ดตี้ปูปะวันนี้ก็บ่ได้เก็บมานะเจ้า เก็บดอกเดียว เห็ดผึ้งสีทองนั่นแหละเจ้า ตี้เหลือก็ละไว้เลย รอหื้อมันนักก่อนแล้วค่อยเก็บนะเจ้าเนาะ ถ้าฝนมันตกดีๆ อู้ ฟ้าฮ้องแล้วเจ้า เดี๋ยว ปู่เอาโทรศัพท์แฟนถ่ายวิดีโอเจ้า สีมันดูแปลกๆ โทรศัพท์ปู่ชาร์จแบตอยู่ บ่ก้อยใหญ่อะเจ้า 3 ปี๋แล้ว ลูกมันก็เลยน้อยๆ รอฝนตกดีๆ เดี๋ยวเฮาไปสำรวจป่าแหมเตื้อนะเจ้าเนาะ ลูกมันบ่ใหญ่เหมือนปี๋แรกนะเจ้าเนาะ ถ้าปี๋แรกน่ะ ลูกมันจะใหญ่ อันนี้มัน 3 ปี๋แล้ว โอ้ย นี่เน่า หยังมันเป๋นสีจะอี้ก็บ่ฮู้นะ โทรศัพท์แฟนนี่ โอ้ อันนี้เสียแล้ว เอา อันนี้ก็โดนแทะ อีเจ้า <laughs> มีมะเหียเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวปะกั๋นคลิปหน้าเน่อเจ้า ลมมาแล้ว